สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง KG Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชำกิ่งดอกเก๊กฮวยกันค่ะ
สภาทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะพัฒนาพี่น้องประชาชนนะครับเข้าถึง
อันนี้ดอกเก๊กฮวยที่ปลูกไว้นะคะ และตอนนี้ก็คือ
ในสภาอย่างต่อเนื่อง
ต้นเริ่มจะโทรมกันแล้ว เราก็จะมาทำการชำกิ่งไว้นะคะ
นะครับ
เพื่อจะทำแปลงปลูกใหม่ค่ะ
เข้าไปสอง เบอร์สองประชาพันธ์นะครับกำหนด
เรามาชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือต้นเก๊กฮวยที่อยู่ในสวนนะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ก็เลยทำให้หญ้ารกเต็มไปหมดเลย แล้วก็เราจะมาทำการรื้อแปลงตรงนี้กันนะคะ เราก็จะนำ ต้นพวกนี้เนี่ยไปชำเพื่อจะเตรียมปลูกกันใหม่อีกรอบค่ะ แรกเลยนะคะ เราก็ดูกิ่งที่สมบูรณ์อ้วนๆนะคะ
ประชาชนอย่างต่อเนื่องครับเป็นผู้นำพื้นที่
ตัดกิ่งมาเลยค่ะ
ทำงานร่วมกับรพสตหรือรพสต
โดยกิ่งที่แก้มเลือกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่
มาสู่พี่น้องประชาชน
ห้าข้อนะคะ
การ
ประมาณนี้
ป้องกันเรื่องโรคภัยไข้
ก็คือต้นจะใหญ่หน่อยนิดนึงนะคะ
ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เบอร์สี่ครับ
หรือคนไหนเนี่ยจะตัดออกให้เหลือประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
กมลชนกอิสมัย ภรรยาของ
แล้วเราก็เล็มใบออก
อิสมัย
ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้แล้วหนึ่งต้นนะคะ เราจะมาทำการตัดกันเลยค่ะ
เรื่องอสม
เราจะไม่ใช้กิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามีดอกค่ะ คือดอกกำลังจะออกนะคะ เวลาเราเอาไปชำเนี่ย เขาจะกลายเป็น เอ่อ ต้นแกลนๆนะคะ คือเขาจะออกดอกเลย เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่คือกิ่งที่เราได้มานะคะ เราจะนำกิ่งนี้ไปชำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ที่แก้มเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ แกลบดำค่ะ แล้วก็ต่อไปจะ เป็น ขี้ไส้เดือนนะคะ ขี้ไส้เดือนซื้อมากระสอบละสิบห้าบาทค่ะ กระสอบละหนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปเป็นขุยมะพร้าวค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ร่วนๆ เดี๋ยวเรารดน้ำไปก็จะทำให้ชุ่มชื้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดินที่เราได้ เราเอาใส่กระถางหรือว่าเอาใส่ถาดเพาะก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่กระถางนะคะ ถ้าใส่ไปแล้วเรารดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ พอชุ่มแล้วนะคะ เราก็นำกิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ย มาปักลงไปในกระถางได้เลยค่ะ เราหาไม้จิ้มนำรูไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นช้ำให้ตรงข้อเนี่ยลงไปในดินนะคะ จ้ะกระถางนี้แก้มก็จะปลูกประมาณสามกิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เวลาโตเราจะแน่นเกินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแก้มจะให้ดูต้นที่ เอากิ่งที่มีดอกนะคะ มาชำ ก็คือกิ่งนี้ กิ่งนี้นะคะ เอากิ่งที่มีดอกมาชำ พอดอกออกแล้วก็บานไปหมดแล้วนะคะ คือยอดเขาจะแห้งแบบนี้ ถึงแม้เขาจะแตกตาข้างแต่ก็เริ่มไม่สวยไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาชำก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเมื่อออกดอกไปแล้วเนี่ย หรือว่าเราเอามาตอนที่มันยังมีดอกเนี่ย เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ตัดดอกทิ้งไปเลย หรือรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะ อย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการชำกิ่ง ของ ดอกเก๊กฮวยค่ะ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราชำเสร็จแล้วเนี่ย เราไว้ในร่มนะคะ อย่าเพิ่งให้ออกแดดค่ะ ก็คืออยู่ในร่มหรือแดดรำไรเล็กน้อย ได้แดดแค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขายังอ่อนแอยังไม่มีรากค่ะ ถ้าโดนแดดเยอะเขาก็จะเหี่ยวเริ่มเฉา แล้วก็จะไม่ค่อยติดค่ะ ก็จะแห้งตายซะมากกว่า ส่วนที่เหลือนี้เราจะไปชำในถาดเพาะกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ในถาดเพาะเราก็จะเจาะรูนำทางไปก่อนเหมือนกันนะคะ วางไว้ในร่มหรือแดดรำไรพอนะคะพอเริ่มออกรากเราก็นำไปปลูกในกระถางให้ต้นใหญ่อีกหน่อยแล้วค่อยนำไปลงแปลงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะลงแปลงเลยก็ได้แต่ต้องกางสแลมคุมไว้ให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะโดนแดดเผาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ